นะคะณัฐกาบัวเริงค่ะพี่เกตนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณสามีนะคะคุณสุนทรมะลิทองนะคะแล้วก็อาจารย์นนท์นะคะที่เป็นสะพานบุญที่ บอกให้ เรื่องราวว่าชวนมาปฏิบัติธรรมซึ่งโดยปกติเนี่ยเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะก็ ตกก็รู้สึกตกตกใจนิดนึงตรงที่ว่า สามีก็ เหมือนอย่างที่บอกนะคะก็เป็นคนชอบ สนุกดิ่งดิ้งของเขาแต่เราก็จะไปอีกทางหนึ่ง ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะคะว่าศีลไม่เสมอกัน เราจะมาเหมือนกับแยกกันตอนแก่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้พอเขาชวนแล้วก็ตัดสินใจได้โดยไม่ยากเลยนะคะที่จะมา อ่าแล้วก่อนมาก็อุปสรรคก็มีอีกเยอะนะคะ ตั้งใจจะออกจากบ้านสักเก้าโมงเพราะว่าเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ รถยางแตก กว่าจะเปลี่ยนกว่าจะได้ออกมาก็เกือบเที่ยงนะคะก็มาถึงนี่ก็มืดพอดีนะคะแต่พอมาถึงก็รู้สึกประทับใจในหลายๆด้านนะคะพอสามีชวนมาที่นี่ เราก็รู้สึกแปลกก็เหมือนวัดแล้วก็มาเจออาจารย์พ่อ ตอนแรกนะคะ สารภาพผิดเลยเหมือนกับมาจับผิด นะคะว่า อาจารย์พ่อจะประมาณไหน อาจารย์พ่อไม่ใช่พระ แต่พอเราได้สัมผัสได้เรียนรู้จากอาจารย์พ่อนะคะท่านยิ่งกว่าพระที่ห่มผ้าเหลืองแล้วก็รู้สึก ศรัทธา แล้วก็ยิ่งพ่อได้สอน ทางที่เราจะได้กลับ บ้านสวรรค์ มันเหมือนเราเราเราได้เห็นช่องทางแล้วว่าเราจะได้กลับบ้านได้อย่างไรแล้วก็ อาหารนะคะอ่าก็ขอบคุณทุกอย่างนะคะประทับใจเรื่องสถานที่ แล้วก็อาหารนะคะก็มีโอกาสได้มาทานอาหารเจนะคะก็คงจะช่วยให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคะแล้วก็ประทับใจที่สุดเลยก็คือว่าวันนี้ที่บ้านดิฉันก็จะมีเทวดาอีกหนึ่งองค์นะคะอย่างน้อยเนี่ยจะได้มาร่วมกันสวดมนต์แล้วก็รักษาศีลแล้วก็ภาวนาไปด้วยกันนะคะดิฉัน รู้สึกแบบประทับใจแล้วดีใจ ตรงนี้ค่ะมากที่สุดนะคะขอบคุณมากค่ะ